อันนี้เป็นเครื่อง Samsung A52 นะครับ เครื่องโดนน้ำมา แล้วก็ฝาหลังแตก เครื่องนี้เสียเยอะมากครับ เสียหลายอย่างเลย เดี๋ยว อธิบาย ก็จะมี น้ำเข้าเครื่องเยอะนะครับ แล้วก็น็อตและอุปกรณ์ข้างในเนี่ยมันเป็นสนิมนะครับ ขันออกยากมาก มันเป็นสนิมแล้วมันทำให้ มัน ไอตรงเกลียวน็อตมันหลวมนะครับ เอ้ยไม่ใช่ มันแข็งแล้วมันก็ขันไม่ออก จอเนี่ยสีเพี้ยนเลยนะครับ อันนี้คือซ่อมเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมอธิบายก่อนตอนที่มาเนี่ยจอสีเพี้ยน สัมผัสหน้าจอไม่ได้ครับ ฝาหลังแตก อันนี้เป็นจอเก่า จอสีเพี้ยนเลยนะ มันโดนน้ำมานะครับ โดนน้ำมา เนี่ยข้างในขึ้นสนิม แล้วก็ ฝาหลังแตกนะครับ นี่คือสภาพที่มาตั้งแต่แรกนะครับ นี่ฝาหลังแตก เนี่ยมาสภาพแบบนี้เลยนะครับ ฝาหลังแตก แล้วก็ตรงขอบขอบเนี่ย ขอบขอบก็สีเยินหมดเลยนะครับ เนี่ยตรงเนี้ย สีเยินหมดเลย นี่เป็นขอบด้านข้างนะครับ แล้วก็ น้ำเข้าตัวเครื่อง กล้องนะครับ น้ำเข้ากล้องนะ มาตอนแรกเลยนะ ไอ้น้ำเข้ากล้องเลย แล้วก็ไมโครโฟนใช้งานไม่ได้ ลำโพงนะครับ เสียงไม่ออก สแกนนิ้วนะครับ สแกนไม่ได้ หรือว่าสแกนยากนะครับ ตัวเซ็นเซอร์ไม่ทำงานนะครับ ตอนโทร เวลาเราเอาแนบหูนะครับ เครื่องไม่ดับ หน้าจอก็จะติดอยู่เรื่อยๆ ตัวชาร์จนะครับ ตัวชาร์จเด้ง มันจะมีรูปอยู่ ตอนที่ลูกค้าเอามาเนี่ย ตัวเครื่องมันมีเสียงตึดึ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 งตลอดเวลาเลยนะครับ แล้วตัวชาร์จเนี่ยชาร์จไม่เข้า ตัวชาร์จหลวมนะครับ นี่ก็คือตัวนี้ เนี่ยครับ มันโดนน้ำแล้วมันก็ขึ้นสนิมนะครับ ตรงนี้ ไม่สามารถใช้งานได้ แล้วก็จะมีตัวแพรเชื่อมบอร์ดตรงนี้ครับ เนี่ยช็อตไปเลย อันนี้เก่าของลูกค้านะครับ ช็อตไหม้ไปเลยตรงนี้ ในตรงนี้ นะครับ แล้วก็ทางร้านก็ได้ทำการทำความสะอาดตามจุดต่างๆนะครับ แล้วก็เข้าเครื่องอบให้น้ำข้างในเนี่ยมันระเหยออกไปให้หมดนะครับ แล้วก็ มีเปลี่ยนจอ เปลี่ยนตัวชาร์จ เปลี่ยนสายแพรตรงกลาง แล้วก็เปลี่ยน ฝาหลังกับขอบ อันนี้ทำ แทบจะไม่ได้กำไรเลยนะครับ เพราะว่าเปลี่ยนให้ลูกค้าไปเยอะเลย แล้วก็คิดราคาแค่ราคาจออย่างเดียวนะครับ ไอ้ตรงนี้ไม่ได้คิดเพิ่มเนี่ย ไอ้ที่เปลี่ยนไปเนี่ย เนี่ยครับ เป็นพันเลยนะครับเนี่ยตรงนี้ เดี๋ยวเรามาเช็คเครื่องกันครับ นี่สแกนนิ้วหน้าจอได้นะครับ ดูนะ นี่สแกนนิ้วได้ แล้วก็เช็คหน้าจอก่อน พาไปที่หน้าจอ ในคลิปวิดีโอมันจะเห็นว่าเป็นหน้าจอเป็นคลื่นๆนะครับเพราะว่าจอเป็นจอ LED นะครับถ้ามองด้วยตาเปล่ามันจะไม่เห็นนะ เพราะว่ากล้องวิดีโอที่ถ่ายเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ ไวนะครับมันก็เลยเห็นคลื่นความถี่ของหน้าจอ เหมือนจอโทรทัศน์นะครับ แต่เวลาเรามองด้วยตาเปล่าจะไม่เห็น นี่ครับ อันนี้ก็คือทดสอบหน้าจอนะครับ หน้าจอก็สัมผัสได้นะครับ วนวนวนไปทั่วหน้าจอ เห็นไหมครับ สัมผัสได้นะครับ ต่อไปนะครับสีของหน้าจอ เนี่ยครับอันนี้เป็นคลื่นความถี่ของหน้าจอเฉยๆนะครับ กล้องที่เราถ่ายมันจับคลื่นความถี่ได้แต่ว่าถ้ามองด้วยสายตามจะมองไม่เห็นนะครับ นี่ครับ โอเคครับประมาณนี้ หน้าจอ จอภาพจอทัชสกรีนชาร์จไฟครับ ชาร์จไฟ ขึ้นชาร์จด่วนนะครับ เนี่ยเห็นไหม การชาร์จด่วนก็คือ ชาร์จเร็ว เดี๋ยวมันจะมี ซิมด้วยเดี๋ยวผมขอใส่ซิมก่อน เดี๋ยวเช็คเครื่อง ซิมเป็นซิมของทางร้านนะครับซิมลูกค้าเขาเอากลับไปละ แล้วก็ให้ดูข้างหลังนิดนึงนะครับ มันจะมีตรงจุดนี้ เนี่ยครับ จริงๆแล้วน็อตมันขึ้นสนิมนะครับช่วงข้างบนเนี่ยขึ้นสนิมเยอะมากเลย แล้วก็มันจะมี2ตัวที่มันไขไม่ออกนะครับก็คือจุดนี้ กับจุดนี้2จุดนี้นะครับก็ต้องทำการตัดออกไปนะครับ เนี่ย ตัดออกไปไม่งั้นมันจะเอาตัวฝาครอบตัวนี้ออกไม่ได้นะครับมันขึ้นสนิมมันขันไม่ออกก็ต้องทำนะครับ ประมาณนี้ แต่ข้างหลังโดยรวมแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไร เรียบร้อย นี่ถอดสายชาร์จออกก่อนนะครับนี่ชาร์จเข้านะนี่ ชาร์จไฟ 1.8 ซิม นี่ซิมเดี๋ยวเปิดซิมก่อน Wi-Fi เชื่อมต่อ Wi-Fi อยู่นะครับ Wi-Fi ซิมสัญญาณขึ้นแล้ว เดี๋ยวลองโทรดูนะครับ โทรแบบเปิดลำโพง โทรได้นะครับลำโพงล่างได้ยินนะ
AIS Contact Center
นี่ลำโพงด้านบน
ให้บริการค่ะ For English, press 2. ลูกค้าลูโมบายและซิมโกโม
ได้ยินนะครับ
สนใจสมัคร
แล้วก็ตัวเซนเซอร์
ต้องการทำธุรกรรมอื่น
ดับนะครับ นี่นะ
ๆมีแชทปัจจุบัน บริการโทรมา เช็คนาทีโทรคงเหลือ ค่าบริการผ่านต่างประเทศผ่านแอปพลิเคชันลูโมบาย
เซนเซอร์มันจะดับเป็นบางทีนะครับ
ดาวน์โหลดได้ง่ายๆที่
นี่ ใช้งานได้ละ
App Store ค่ะ
โอเคครับ ตัวเซนเซอร์ก็โดนน้ำมาเหมือนกันนะครับ นี่สแกนนิ้วได้ ต่อไปนะครับ ปุ่มลดเสียง นี่ครับลดเสียง นี่ปุ่มเพิ่มเสียง ก็ได้นะครับ แล้วก็ตัวสั่น นี่เครื่องสั่นนะครับนี่เครื่องสั่น ลดเสียงเพิ่มเสียงปุ่มล็อกหน้าจอนะครับ สแกนนิ้วครับ สแกนนิ้วได้นะครับ แฟลช ใช้งานได้นะครับ ต่อไป กล้องหน้ากล้องหลังครับ นี่เป็นกล้องหน้านะครับ นี้เป็น วิดีโอกล้องหน้านะครับ ฮัลโหลเช็คเช็ควิดีโอกล้องหน้าเช็คไมโครโฟนฮัลโหลฮัลโหลเช็คเช็ค เช็คไมโครโฟนเช็คลำโพงกล้องหน้า ต่อไปครับคราวนี้กล้องหลังครับ เอาวิดีโอก่อนนะ ฮัลโหลฮัลโหลเช็คเช็คเช็ควิดีโอกล้องหลัง1 2 3ฮัลโหลฮัลโหลเช็คเช็ควิดีโอ อันนี้เป็นมุมกว้างนะครับเช็คเช็คฮัลโหลฮัลโหลเช็คเช็ค1 2 3เช็ค อันนี้เป็นมุมปกตินะครับฮัลโหลฮัลโหลเช็คเช็คอันนี้เป็นมุมซูมครับ เช็ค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 กล้องหลัง อันนี้เป็นกล้องหลังแบบรูปถ่ายครับนี่ มันโดนน้ำมาก็ทำได้ ดีที่สุดแล้วนะครับก็รู้สึกว่าใช้ได้นะครับ ตรงนี้ อันนี้เดี๋ยวผม ตั้งเป็นโหมดห้ามรบกวนก่อน นี่ครับ แล้วเราก็มาลอง ฟังดู เดี๋ยวนะ นี่
เช็คเช็คเช็ควิดีโอกล้องหลัง1 2 3ฮัลโหลฮัลโหลเช็คเช็ควิดีโอ อันนี้เป็นมุมกว้างนะครับเช็คเช็คฮัลโหลฮัลโหลเช็คเช็ค1 2 3เช็ค อันนี้เป็นมุมปกตินะครับฮัลโหลฮัลโหลเช็คเช็คอันนี้เป็นมุมซูมครับ เช็ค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 กล้องหลัง
ใช้งานได้นะครับนี่กล้องหน้า
ฮัลโหลเช็คเช็ควิดีโอกล้องหน้าเช็คไมโครโฟนฮัลโหลฮัลโหลเช็คเช็ค เช็คไมโครโฟนเช็คลำโพงกล้องหน้า
ใช้งานได้นะครับ ต่อไปครับทดสอบไมโครโฟน บันทึกเสียง ฮัลโหลฮัลโหลเช็คเช็คทดสอบไมโครโฟนบันทึกเสียงใช้งานได้ไหม1 2 3ฮัลโหลฮัลโหลเช็คเช็ค เช็คเช็คไมโครโฟนบันทึกเสียง1 2 3ฮัลโหลฮัลโหลเช็คเช็คฮัลโหลเช็ค
ฮัลโหลฮัลโหลเช็คเช็คทดสอบไมโครโฟนบันทึกเสียงใช้งานได้ไหม1 2 3ฮัลโหลฮัลโหลเช็คเช็ค เช็คเช็คไมโครโฟนบันทึกเสียง1 2 3ฮัลโหลฮัลโหลเช็คเช็คฮัลโหลเช็ค
โอเคใช้งานได้นะครับ ก็ตามนี้นะครับ คือเสียเยอะมากๆนะครับแล้วก็ทางร้านก็ได้ทำการซ่อมไปอย่างเต็มที่แล้วแล้วก็ไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มเติมนะครับทั้งที่มันมาใช้งานไม่ได้แล้วก็โดนน้ำมาเยอะมากนะครับก็ทำเท่าที่ทำได้นะครับ ประมาณนี้ครับโอเคครับเรียบร้อยนะครับเช็คหมดทุกอย่างแล้วนะครับก็ตามที่เห็นในคลิปวิดีโอเลยขอบคุณครับ